นั่นแหละปล่อยไปก่อน ใช้เวลา
โดนแล้วครับโดนแล้ว
เอาเลย
ปลาใหญ่ตัวนี้
เอาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เข้ามาจูบตัวหม้อเลยอ่ะ โอดจัด
ไม่คมได้ไงพี่ เอาจากหน้า
สลิงยังกาดอ่ะพี่
เดี๋ยวมันจะล้ม
นั่นรอยสายนั่นแหละ
รอยสายมันจะเป็นรอยสายอะไร
ถ้าใส่สลิงก็โดน
สลิงใหญ่หลัง ฮะอะไรนั่นน่ะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละปล่อยไปก่อน ใช้เวลา
โดนแล้วครับโดนแล้ว
เอาเลย
ปลาใหญ่ตัวนี้
เอาเลย
ไปแล้ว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 
เดี๋ยวบาง อุ้ยไม่ใช่แล้ว
อุ้ย
ตรงไหม บางเนี่ยผมว่า
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แก้มบางแก้มบาง
อุ้ย
โดนแล้ว หนอนท่อครับไม่รู้จะอยู่ไหมนะครับ
โอ้ยสายกี่ปอนด์พี่
สายสั่น13แต่ว่าแกโลครับผมไม่แน่ใจนะ พี่ช่วยหน่อยเดี๋ยว
เบ็ดเตอร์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 
ยังมันจะกดอยู่ โอ้โห ไป
โอ้เบ็ดได้ใช้แล้วเว้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงไป
ได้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 
standby ไว้ก่อนไม่รู้จะเข้าไหมนี่
ได้พี่เดี๋ยวค่อยต่อไปก่อน มันมีเข้าสองเข้ายังไม่เห็นตัวเลยนะ
นั่นนะ
อู้
ลงไปเลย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 
เป็นโลเป็นโล
ลงไปเลย เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวยากนะตัว
ปีบปีบปีบ
รถถือนี่ให้หน่อย
โอ้โห
ถืออะไร
เอาพี่ลอยแล้วเร็วเสียดเสียดเสียด ปึ๊บ เอาเร็ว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 
เอาเลยได้แล้ว
เร็วใกล้หลุดใกล้หลุดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวผมอยู่ ไม่โดน
สวยงามครับขอบคุณมาก
เอาพี่ รับเลย
ไม้พลองนี่ครับเสียด
แพ้แล้วเว้ย
<laughs> อย่า MR. PARN อย่าอยู่นู่นนะ นู่น
อุ้ยมันต้องดึงแรงนะไม่งั้นไม่เข้า
ใช่ครับ
มันตึ้งตึ้งตึ้ง
อุ้ย มาแล้วครับ น้ำเช้าครับน้ำเช้า นี่ครับ
มาแล้วมันเอาแล้ว
<laughs>
นอนท่อมาแล้ว
นอนต่อมันร้าย พี่ต้องเอาเยี่ยงบอกนี่
ผมไม่ได้เอาเงี้ยงออกผมกลัวอย่างเงี้ยผมกลัวมันหลุด
อ๋อ
มันปลดยากใช่ไหม
ใช่ ได้อยู่แล้ว
กี้ไหมมัน
โอเค
ใจเย็น
นี่ครับกัดแบบนี้คืออยู่แน่นอนเนี่ย ใจปลากิมเลยนี่ เต็มลังตัวนี้
ตัวเขียวเนี่ยตัว
นี่ครับเหยื่ออยู่นี่นะครับเหยื่ออยู่นี่
โอ้ มาอีกแล้ว โอ
น้องก็
้
งัดแคมบาง
ตัวไม่ใหญ่ดึงโคตรดีนะ
เร่งดีครับ
เนี่ยปลาพวกนี้ที่เราที่อยู่เขื่อนที่เราเอาไม่ได้ปลาเนี่ย นี่ดู
ยังไงล่ะทีเนี้ย <laughs> ใส่ลังพี่ก่อนได้ไหม
ขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ นี่ มาแล้วจ้า อุ้ย
เต็มตัวเลย
ตัดหางไหมพี่ ตัดหางไหม
ไม่เป็นไร
วันก่อนไงพูดตัดหางเลยใส่